มาดูน้องแพรเวอร์ชันงอแงนะคะ เวอร์ชันงอแงจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะงอแงสิลูก อ่ะร้องไห้หน่อยเร็วร้องไห้หน่อย ร้องไห้สิ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมงอแงอย่างนี้เหรอ เอองอแงเป็นอย่างนี้นะคะ น้องแพรเวอร์ชันงอแงนะคะ เออเวอร์ชันงอแงค่ะ เวอร์ชันงอแงเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เห็นกล้องนะคะ ปล่อยมาแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆจะเสียงดังกว่านี้ ใช่ไหมลูก งอแงเป็นยังไงคะ ฮะ เวลาหนูงอแงหนูร้องไห้ยังไง ร้องไห้ยังไงคะ อ่ะร้องสิ ร้องสิแน่จริงร้องสิ ร้องสิคะ อ่ะทำไมไม่ร้องอ่ะ แพร ร้องไห้เร็ว ร้องเร็ว ร้องหน่อยนะ นะ ร้องหน่อยนะ เออ ร้องหน่อย เร็ว ร้องสิ ร้องสิคะ <laughs> อายกล้องค่ะ กลัวเสียภาพพัก กลัวเสียภาพลักษณ์ <laughs> กลัวเสียภาพลักษณ์เหรอคะ ฮะ กลัวเสียภาพลักษณ์เหรอลูก ฮะ เหรอ หนูจะบอกว่าหนูไม่เคยงอแงใช่ไหม ใช่ป่ะ หนูจะบอกว่าหนูไม่เคยงอแงเลยว่างั้น <laughs> บ๊ายบายค่ะ